ขอเพลงสาวเสื้อหมากกะแหล่งแด่ ให้อีลิงแขนสั้นฮ้อง ได้ๆ จัดไป เพลงสาวเสื้อหมากกะแหล่งของเฉลิมพล มาลาคำ โอละนอนวลเอ๋ย ละสาวเอ้ยสาวสมัยใหม่ พากันใส่เสื้อบักกะแหล่ง เฮ็ดสะบือเป่งเซ็งมงสิเป็นตาโซ สวมรองเท้าคอนโด สูงตั้งเจ็ดแปดนิ้ว ย่างเฮ็ดแอวกิ้วกิ้ว โยกไปส่ายมา ออนซอนนำเลี้ยวขา ใส่กระโปรงจ้ำ เห็นละจาบมากมาก เป็นตาเบิ่งพาโล พวกผู้ชายโซกัน อ่านกินแต่นำน้อง <laughs> จวดจวดแอวแอวยกก้นยกจอกเด้อ แม่นว่าเด้นางคงสะใจละนอคุณน้อง เธอเอามาใส่ เสื้อโซ่ไหล่หน้าเอิกสีกว้างๆในสวงฮิตกัน เสื้อสั้นๆสะบือปล่อยโซ่ลม เป็นตาส้ม เป็นตาส้มบ่ว่านมสองเต้า ไผกันเล่าพาเอามาใส่คือถูกใจผู้ข้า ตาจ้องสองนำ มองไฟกำ ไฟกำยามยังกระโปรงเขิน บัดเธอเดินไปมาท่าดีแท้นอน้อง คิดนำน้องเขาปิดเขาหยีคือว่าปล่อยจั่งซี้ให้มันแล้วซะเป็นหยัง ระวังสายเสื้อบนไหล่เสื้อขาดหายไปเดี๋ยวจะไม่น่าดู พี่เองคงไม่เป็นตาอยู่ ก็แม่สมตรูใส่มานิดเดียว ช่างเขาคงประหยัด ตัดให้กลมกลืนกลมเกลียว แฟชั่นของเสื้อสายเดี่ยว ใครเห็นต้องเลี้ยวสายตามามอง เอาเด้อน้องโซมันให้เต็มที่ มีหยังดีให้อ้ายเบิ่งแหน่ล่ะ ถือว่าเป็นบุญ บุญอ้ายน้อยขอเบิ่งเพียงตา ใจนั้นนากะมักนางพอตายนั่งกลืนน้ำลายค้าง เห็นเพียงร่างคิดนำนางหิมหิม ตกกลางคืนได้ฝันอยู่ฝันกิน ขอปิ๊งส่ำนี้ทางพี่ก็ชื่นใจ แฟชั่นแฟชั่นรุ่นใหม่ รุ่นนี้หมดไปรุ่นไหนหนอจะมา ตัวเราขอภาวนา ให้เขาใส่ผ้าน้อยลงน้อยลง เจาะจงเอาที่สำคัญ ผู้หญิงทุกวันละชอบอวดสวดทรง อยากใส่ให้ผู้ชายไหลหลง บางครั้งยืนงงใจกล้าน่าดู คู่โลกาหญิงคืออาหารตาของผู้ชาย ขาดเธอไปความวิไลคงหมดแสงสี หากไม่มีกุลสตรีแล้วพวกเหล่านี้จะอยู่ไปทำไมกัน ของเขานั่นละมันเป็นตาเบิ่ง บ่ว่าเทิงหรือใต้มีค่าซุแนว แอวดองแดงเดิกดื่นเต็งตึง ผู้ชายเห็นละมึงยิ้มฝันนอนเพ้อ ยามเธอนั้นเดินไปมาใหม่ ใจสิวายย้อนน้องอยากกอดซ้อนร่วมนอน คิดวอนๆยามนอนคิดนำ เช้าและค่ำคิดนำนางหลายหลา เธอสวยไม่เบาจริงๆด้วย เธอสวยไม่เบาจริงๆด้วย คอแหบแท้น้อ อ้าว ขอบอกขอบใจขอบคุณท่านเฉลิมพล มาลาคำ ต้นฉบับเด้อ.